วันนี้มาสำรวจ ชันโรง เลี้ยงไว้ ตัวนี้เป็น บิคานี่ เป็นต้นสูง ตัดมาจากป่าธรรมชาตินะครับเอามาเลี้ยง ไว้ ที่บ้าน Danuporn C ชันโรง ผึ้งจิ๋วมหัศจรรย์ นะครับ การเก็บน้ำผึ้งของชันโรงเนี่ย เขาจะเก็บน้ำผึ้งไว้ประมาณ 10-20% ของรังในรังเนี่ยก็จะมี ชุดของลูกอ่อน แล้วก็ชุดของเกสรนะครับเกสรที่เก็บมาจาก ดอกไม้จากพืชพันธุ์ธรรมชาติ เก็บมาไว้เป็นอาหารให้กับตัวลูกอ่อน แล้วก็เก็บชัน ยางไม้นะครับเอามาไว้ในรัง ซึ่ง เรียกว่าสารพระผลิต นะครับมีประโยชน์ ทางการแพทย์มีประโยชน์เรื่อง ก่อนการนำไปสกัด ทำเป็นผลิตภัณฑ์อย่างอื่นได้ ตัวนี้สายพันธุ์ บิคานี่ มีลักษณะคล้ายกันกับ สายพันธุ์ฮิตาม่านะครับบิคานี่ปากทางเข้า ของเขาจะใหญ่กว่าฮิตาม่าฮิตาม่าปากทางเข้าจะเล็กต่อหลอดออกมายาวกว่าแต่บิคานี่ ปากทางจะ ไม่ยาว แล้วก็ปากทางเข้าก็จะ ใหญ่กว่านะครับ ลักษณะตัวก็คล้ายๆกัน รังนี้สมบูรณ์ครับ มีประชากรตัวงานเยอะนะครับ นะครับลักษณะปากทางของเขาจะใหญ่กว่า ฮิตาม่า เป็นลักษณะคล้ายๆเหมือนปากเรเลยนะครับปากทางเข้าโตกว่า บิคานี เป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับที่น่าเลี้ยงนะครับ เหมาะสำหรับไว้เก็บน้ำผึ้งนะครับกระปุกน้ำผึ้งของเขาจะโตมากนะครับ โตสมบูรณ์ก็ขนาดเกือบจะเท่า โตกว่าลูกแก้วโตกว่าเกือบจะเท่า ลูกปิงปองนะครับ กระปุกน้ำผึ้งจะโตมากนะครับตัวนี้